สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะทุกคนโนนเห็นรถสีสมๆมาบ่พี่น้อง มาแล้วจ้ามาแล้วเจนั่นโอ้ยเห็นแตหัวจองลองหนูเบิงเจ้าเรียนมาตั้งกล้องถาข่อยก็ตั้งกล้องถาคือกันพี่น้อง มีแบบว่ามีการว่าเอ่อจะถึงบ้านแล้วนะวาซันออกมาแล้ววาซันนะคะนี่ตีไฟเลี้ยวมาแล้วสิครับมาจอดผิดกระบอกเนาะ อยู่นะขึ้นแล้วเจ้าทาไทยนะ อาทิตย์หน้าก็ได้ขับรถตัวเองแล้วค่ะ ได้ขับรถตัวเองแล้วนะ โอ้ ใน มาแล้วมาแล้วจอดแล้วนะ
โอ้ยอยากเข้ากล้องกับเขาอีก
<laughs> เดี๋ยวเรามาดอดูว่าสาวนนท์ได้อะไรมาฝากเราหรือเปล่านะคะ ใน มันหมอมาเฮากันย่างไปพี่น้อง มันลีลาอยู่เด้อมันลีลามันลีลา เออเจ้าท้ายอ่ะแล้วค่อยสิย่างไป ย่างไป เอาสาวนนท์นะคะ โอ้ได้อะไรมาฝากค่อยเห็นคลิปสาวนนท์ดำซิ่งนะคะ ไปทำขนม แม่น้องเบย์กับพ่อน้องเมย์นะคะ เมรุมาศนะได้ขนมมาฝากเราวันนี้ ลงจากรถแล้วทุกคน อะไรนะ
เอาถาดไว้ในรถเขาแล้วก็ว่าเอารถ
เอาถาดอะไร เอา แล้วทำไมไม่เอาลงอ่ะ <laughs> โอ้ย สับปะเลอเอ้ย ให้ควายบ่ถาดนี่
เก็บขนมเอาไป
โอ้ย มาเอาเองเด้อบ่เอาไปส่งเด้อ
แล้วค่ะ เอาค่ะ
โว้ใส่ถ้วยมากเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็มันไม่เย็นเนาะ มันห่อน
โอ้
ไฟเฮ็ดเองเลยนี่ พอเอาของฝากจากเมือง
ของฝากนะคะ
สบายบ่เนาะ
หนูทำเองนะ
สับปะเลอ
ทำเองนี่แล้วเลย
สามารถติดต่อได้ที่บ้านถนนชัยนะคะเอาเองเราไม่เอาไปส่ง
อันนี้ล่ะ นี่ของใคร
เอาคนใหญ่ที่สุดแม่
<laughs> ยัง
ทำให้มันใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
เอาไหมสีดำกินด้วยนะ
นู่นทาง
แซ่บปะ
นั่งตากขาวอยู่
หลาย
เดินเดินไปจบเตื้อกับบ้านอันเองอันเองกันต้องจำ
เจ้าแล้วก็ใส่หลัก
เหรอ
เป็นพรีเซนเตอร์เอาถ่ายรูป
บอ
ได้รถกระดุม
เป็นพรีเซนเตอร์
เพราะเข้าไปดูในช่องตัวลม เราดูในช่องนู้นหนูไม่ได้ถ่าย
นั่นแหละไม่มีโทรศัพท์เออ
หนูถ่ายเห็นนิดเดียว ฮัลโหล สลออยู่ไหน
<laughs> หนูถึงบ้านแล้วนะมันสิ
พี่มดให้ดูอะไร พี่ลืมอะไรไว้ในรถหนู
<laughs> สามารถติดต่อได้บ้านถนนใจเด้อค่ะ บอกไปหายเด้อมาเอาเองเด้อ ให้ขนมแถมถาด
เก็บ
ให้ขนมแถมถาดมา
ไม่ได้พากลับมาแล้ว
แนวมาเอามาคุยดิ ฮัลโหล ให้ขนมแถมถาดบ่หมด <laughs> ได้กำไรหลายเนาะ
ได้ถาดกลับมาบ้านด้วยอ่ะ
<laughs>
แม่รอกินขนมมานี่
ไป
แม่บอกว่าแม่รอกินขนม
ไปทุกคน
อันนั้นทำแล้วมัน แล้วมันแล้วมันไม่เป็นบ่ ไม่ใช่ ก็เอาออกจากซึ้งมันร้อนไงมาใส่ถุงแล้วมันเป็นไอก็เลยใส่จานมา เอาออกปุ๊บกลับบ้านเลย
ใส่จานมา
ใส่จานจานนั้นก็จาน
ใส่จานมาในรถนี้
ได้จานเออ
มาในรถนี้รถถอยนี้
<laughs>
ดูมันทำโอ้โหกระจกกระจกก็ไม่เอาขึ้นไม่เอาลงให้นี่
รถไถกับรถไถว่าแม่นรถคอย
ยันได้รถมา
ซอลอ
แซ่บแซ่บ
คอยประท่านซิมอยู่
ยังไม่ทันชิมเลย
<laughs> หมานตะละเนาะ
อยากได้ต้องมาเอาเอง
<laughs> อะไรนะ ข่อยละเงิด
แม่ละ
ใครไป
แม่นะแก้ตูน้องมันยังไม่กลัวหมาเลย น้องมานี่น้องมา
อ้าว ก็ทำขนมแถมถาด ได้ขนมแถมถาด
โอ้อะ หนูกับพี่มดอะมาบ้านสัตว์ปลือก่อน แล้วพี่มดก็ถือถาดจากบ้านโซโรเขาทำขนมไปบ้านโซโร ก็ถือถาดขึ้นรถมา
อ่ะ
พอลงจากรถก็พากันเริ่มเตะตัวไอ้พอกลับบ้านก็ไม่มีใครจำได้มาถึงบ้านอะฮ่าพี่มดถาดอยู่
ก็ลืม
แกทำขนม
อ่ะมาชิมขนม
ไหนชิมดิเอามาชิมดิ
อัน
ใครจะทำขนม
แกทำขนม
ทำขนมไหว้รถ
มามามาเร็ว
ที่จริงอ่ะมันต้องนึ่งยี่สิบนาที ถ้าอยากให้มันเป็นสีดำๆอ่ะ
โอ้
แต่ทีเนี้ยไม่มีเวลาไง ก็แปดนาทีแปดนาทียกออกแปดนาทียกออกแปดนาทียกออกพากันรีบอย่างเร็ว
อร่อยอยู่ อร่อยพอดีเลย
ดูเต อืมหวานไหม
ไม่
ไม่หวานใช่ไหม
พอดี
บอกว่าไม่หวานใช่ไหมแต่ตอนที่เขาเห็นส่วนผสมอ่ะเหมือนจะหวานมากถ้าเขาถ่ายน้ำมันหนึ่งถ้วยขนาดเนี้ย น้ำมันพืชอ่ะ
อืม ก็ไม่กินนะกินแต่ครึ่งหนึ่งนี่เอาไปให้ใครกินดี
นี่ค่ะหน้าตา
จริงๆถ้าเห็นส่วนผสมมันจะบอกว่ายังไม่อยากกินเลย
กล้อง ไอ
ไม่กินเลย
เขาเรียกพูดง่ายๆนะครับเค้ก กล้วยหอมนะ
ถ้ามันไม่หวานอ่ะไม่ต้องใส่น้ำตาล
ถ้าเห็นที่ใส่น้ำตาลเนี่ยจะไม่หวานอีกหรอถ้าเห็นส่วนผสมมันจะบอกว่า
แม่หวานไหม หวาน
หวาน พอดี
แกบอกว่ามันเป็นสูตรไม่หวาน อีกแล้ว
แอบได้
ได้กินแล้วนะจ๊ะแม่น้องมีกับพ่อน้องมี
ดอน
หวานนะสำหรับบัวอร่อย
พอดี
ถ้าหวานกว่านี้มันจะเลี่ยน
มัน
อร่อยเลย
อร่อยนะคะ
ไม่มันแบบว่าทำแบบว่า กินได้นานๆไม่ใช่กินอันเดียวหวานแล้วก็เลี่ยนเลยไหม
อืมกินได้นานพอดีอร่อย
อร่อย
กินได้หลายๆอัน
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมไหน
กินว่าอร่อย
แก้วอร่อย
ไม่ใช่หรอกนึ่งนึ่งได้แล้วสามถาดเจ๊จ๋าขโมยไปหนึ่งถุงจะได้กลับบ้านแล้วอ่ะเจ๊จ๋าเอาไปหนึ่งถุงก็เลยต้องพากันนึ่งต่อ
เอา
ก็เลยได้มาแค่นี้เลยว่าโอเคมดแค่นี้แหละนึ่งเย็นแล้วนึ่งกลับบ้าน
ทำที่บ้านใคร
บ้านที่เสียไปเลย
แม่ใช่ปะ
แซ่บอยู่
อืมเดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดไม่กินอีก เจ้าเด้อ ต้องเอาขนมสามถาดมาแลกกับถาด
จ้ะ
อร่อย
จ้ะ
อร่อยสุด
ขนมสามถาดนะคะแลกกับถาดสามถาดอืม
อร่อยนะอร่อย ไอกินว่าอร่อย
สับปะเหลือกันสิว่าขอยซื้อไม่ก็ได้ถาดมัน
เฮ้ยไปบ้านไปบ้าน หันไปทางนู้นบอกว่าอร่อยเลย
พี่บอกว่าอร่อย
โอ้มันกินทางอันนี้
อ่า
อืม
อร่อยเลย
กินทางเปลือกมัน
อร่อย
แกะออกว่า
แม่ไม่แกะเปลือกให้มัน
นุ่ม หอม
นั่นเลยแกะมันออก
หอมกล้วย
เกี่ยวก็มาเป็นไปกับรถ
อืม หอมนุ่ม
นี่เป็น นุ่มไหน
อร่อยพอดี
ไม่ ที่ไปทำรถแก
ไม่หวานมาก กินได้เรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่าทำหวานปุ๊บ อันแรกหวาน อันสองสามกินไม่ได้
บอกแค่เดียวว่าแม่
บอกว่าแจ้งเดียวซื้อรถมาส้มหมอ
ถามแป๊บเดียวมาไหม เจ๊จ๋าว่าไม่จะไปวิ่งงานสักพักสักแป๊บ
เกิด
โผล่มา
เด็กก็เก็บมาเลยเก็บก็รีบไปวิ่งงาน
แกซ่อมรถแก
เองดูก็เองดูนะแม่ดู แม่ดูน้ำมันเข้าอ่ะเสียพระหมดเลย
น้ำมันเข้า
ไปดู
กันน้ำเข้า โอ้กันน้ำออก
กันน้ำออก
เราจะเอาน้ำเย็นมากินหน่อย
เอาแล้ว ไอ้ ตอนมันอาบน้ำมันถอดออกตัว
เร็ว ไม่ไม่เคยถอด
ไม่เพราะว่ามันไม่เคยถอดเลย
สี่อันละสี่ห้าอันละพี่น้องแซ่บหลาย
มือเนี้ยไปหบลิง
อืมอืม อร่อย
เอาแค่หนึ่งพอแล้วปิด น้ำให้คุณแก้วนึง เอาทำที่ไหนคุณ
<laughs> ปิดร้านละไม่แย่ง
พี่ก็ทำให้มันแบบหนึ่งก็ได้ตัว
มันต้องเสียบน้ำใหม่ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณกับขนม ของสับเปลือนะคะ แม่น้องเมย์กับพ่อน้องเมย์นะ แซ่บไรค่ะพี่น้อง นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อสำบายดี สวัสดีจ้ะ